สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพลอยชิดจันทร์ช่วยอุดหนุนลำไยของชาวสวนจากกรณีที่ทางเกษตรกรปลูกลำไยได้รับผลกระทบราคาลำไยตกต่ำและไม่มีคนรับซื้อจนกระทั่งบางรายถึงกับต้องนำผลผลิตมาทิ้งหรือออกมาทวงถามความรับผิดชอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจนกระทั่งกลายเป็นกระแสข่าวมาแล้วจำนวนหลายรายด้วยกันขณะที่บนโลกโซเชียลได้มีกระแสข่าวเกิดขึ้นอีกครั้งหลังจากที่ดารานักแสดงสาวพลอย ชิดจันทร์หรือชิดจันทร์นักแสดงและนักธุรกิจได้ทำการโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก พลอย ชิดจันทร์ and Family มีทั้งข้อความและคลิปวิดีโอในการช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ภาคเหนือด้วยการรับซื้อผลผลิตลำไยทำให้ช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมามีกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกลำไยจำนวนมากพากันขนผลผลิตไปขายจนจอดรถต่อกันเป็นคิวยาวเหยียดและมีภาพเผยแพร่ลงบนโลกโซเชียลจนมีประชาชนเข้ามาชื่นชมและให้กำลังใจดารานักแสดงสาวกันเป็นจำนวนมากท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ